สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับเรามาดูกันนะครับว่า มีสูตรไหนเข้าบ้างและก็ก่อนอื่นนั้น ลุงเนียงก็ขอ แสดงความยินดี กับ เอฟ ซี ผู้มีโชค นะครับ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับ เอฟ ซี บางท่านก็ ไม่ถูกนะครับ ก็อย่าเพิ่งท้อนะครับก็ตามลุงเนียงไปเรื่อยๆแล้วท่านจะ มีโอกาสถูกนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ ลุงเนียงก็เข้าอีกแล้วนะครับ สามสองสองสามนะครับล่างนะครับ เอาละครับ อันนี้ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับ ก็ งวดนี้เป็น งวดที่ห้านะครับที่ ช่องของลุงเนียงนั้น เลขเข้าติดกัน เป็นงวดที่ห้านะครับ งวดนี้เป็นงวดที่ห้ามาดูเข้ายังไงนะครับ ก็ เอาที่จับคู่เข้าก็ก่อนนะครับที่จับคู่เข้าก็คือ สรุป สองตัวล่างนะครับ วิ่งสองกับสาม นะครับ ทีนี้หวยออกอะไรครับออก สอง สาม นะครับ ก็ มา ทั้งคู่เลยนะครับเลขวิ่งสองตัวนะครับแต่ทีนี้ ที่ลุงเนียงจับให้เนี่ยครับก็คือให้เน้นสามนะครับก็สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามเจ็ด สามแปดนะครับแล้วก็ ให้กลับด้วยทำไมถึงบอกว่าให้กลับด้วยเพราะ สองอยู่หลักหน่วยก็มี สองอยู่หลักสิบก็มี สามอยู่หลักสิบก็มีและก็สามอยู่หลักหน่วยก็มีเพราะฉะนั้น มันสามารถไปได้ทั้งหลักหน่วยหลักสิบเพราะฉะนั้นต้องกลับนะครับ ก็ลุงเนียงจะบอกอย่างนี้นะครับตอน ตอนลงคลิปลุงเนียงก็บอกอยู่เสมอว่าต้องกลับนะครับ ต้องกลับทีนี้มันก็ออกตัวกลับก็คือจับคู่แล้วก็คือเข้าที่ คู่นี้นะครับ เข้าที่คู่นี้ นี่เป็นสรุปสองตัวล่างนะครับ สรุปสองตัวล่าง เข้าจับคู่แล้วก็เข้าเลขวิ่งสองตัวนะครับ ทีนี้มาดู อ่ามาที่นี้มาดูสรุปสองตัวบนนะครับ สรุปสองตัวบนนั้นอันนี้ถือว่าหลุดเลยนะครับหลุดนะครับข้างบนออก ออกเจ็ด เจ็ด เก้านะครับ อันนี้ไม่มีเลยนะครับหลุด นะครับ อ่ะผ่านไปนะครับสรุปสรุปสองตัวบนนะครับสรุปสองตัวล่างนั้นได้เนื้อๆนะครับ ทีนี้มาดูโค้งสุดท้าย อ่าโค้งสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้าย ให้วิ่งสองแล้วก็สามนะครับ หวยข้างบนออก เจ็ด เจ็ด เก้า ข้างล่างออก สอง สาม นะครับ ก็เลขวิ่งสองตัวเข้าเลยนะครับสอง สามนะครับอันนี้เป็นโค้งสุดท้ายนะครับ แต่ ที่จับคู่ให้ไม่เข้า นะครับ ก็ สองกับสาม ลุงเนียงไม่ได้จับคู่กันให้นะครับ ไปจับคู่ตัวกับตัวอื่น แต่ยังไงเลขวิ่งทั้งสองตัวมันก็มาด้วยกันนะครับทั้งสองตัว ก็บอกแล้วว่า เลขวิ่งของลุงเนียงนะครับ หลุดยากนะครับอันนี้ ลุงเนียงบอกเสมอว่าเลขวิ่งลุงเนียงนั้นหลุดยากนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่หลุดนะครับมันก็มีหลุดเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มาดูอีก อ่า อันหนึ่งนะครับเลขวิ่งสายด่วนบางหัวเสือนะครับ เลขวิ่งสายด่วนบางหัวเสือ โอ้ นี่ให้วิ่งตัวเดียวเลยนะครับ วิ่งตัวเดียวเลยแต่จับคู่ให้ไม่ถูก นะครับ ก็บอกว่าถ้าใครมี ตัวอื่นที่ ชอบก็สามารถมาจับคู่กับเลขเก้าได้นะครับ สามตัวบนออก เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ วิ่งเก้าตัวเดียว เก้าตัวเดียวนะครับ ก็โดดโดด ถ้าวิ่งก็ได้ตังชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีหลุดนะครับ เอาละทีนี้หลังจากที่ อันนี้เขาบอกก่อนว่า สูตรทุกสูตรนั้นจะ ไม่ได้ เน้นตรงนั้นนะครับ ส่วนตัวที่เน้นก็คือ หนึ่ง เลขวิ่งสายด่วนบางหัวเสือ สอง สรุปบนสรุปล่างนะครับ สาม โค้งสุดท้าย ซึ่งมีแค่สามคลิป หรือสี่คลิปเท่านั้นที่ สรุปตัวเลขนะครับที่ท่านผู้ชมจะได้ไป ไปเป็นแนวทางนะครับ แต่ยังไงก็ บางท่านก็เอาสูตรที่ลุงเนียงได้ลงให้ไปนั้น ไปพิจารณาเอง ก็เยอะนะครับก็บางคนก็จับ สูตรถูกสูตรก็ถูกนะครับเช่น สูตรนี้นะครับ ล่างสองสูตรชนก็มาไม่ชนก็มานะครับ สูตรนี้ สูตรที่หนึ่งได้เก้าสามสูตรที่สองได้หนึ่งสอง แล้ว หวยก็ล่างออกอะไรครับออกสองสามนะครับออกสองสามสูตรนี้ก็ไม่พลาดนะครับสูตรนี้สูตรที่ได้สองสามก็มาตรง มา ตามสูตรเลยนะครับซึ่งจับคู่แล้วมันก็ได้แค่สี่คู่นะครับ อ่ะทีนี้มาดูอีกสูตรหนึ่งมาครบสองตัวล่างนะครับเห็นไหมครับ มาครบสองตัวล่าง มาครบสองตัวล่าง ห้าตัวนะครับห้าตัวก็มี สาม สี่ แปด ศูนย์ สอง เข้าที่ สามแล้วก็สองมานะครับ มาสองตัวนะครับก็คือสอง สามนั่นเองนะครับวันนี้ ก็ไม่พลาดนะครับ ทีนี้ก็มาดูอีก สูตรต่อมานะครับเป็นสูตรวิ่ง ตัวเดียวบนล่างนะครับอันสูตรนี้สามารถ มาได้ทั้งบนและล่างนะครับได้อะไรครับ ได้สองนะครับเห็นไหมครับได้สองมาสามงวดก็เข้าทั้งสามงวดเลยนะครับ สองตัวแรกก็เข้าสอง หนึ่งข้างล่างสองตัวแรกก็เข้าหลักร้อยข้างบนสองตัวงวดนี้ก็มาเข้า สอง สามนะครับสองตัวล่างมาเข้าสองตัวล่าง เห็นไหมครับก็รอติดตามนะครับ รู้สึกว่างวดนี้จะเข้าหลายสูตรเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สูตรนี้เองนะครับ ล่างสองสูตรชนก็มาไม่ชนก็มานะครับ นี่เป็นอีกสองสูตรนะครับที่ชนตัวเดียวก็คือสามนะครับ ชนตัวเดียวก็คือสามหวยล่างออกอะไรครับออกสอง สามนะครับออกสอง สาม ก็ ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับสำหรับคนที่นำไปวิ่งหรือนำไปเป็นแนวทางนะครับตัวเดียวนะครับ และก็ ต่อมา ล่างสองสูตรชนก็มาไม่ชนก็มาอีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็สูตรนี้ก็ ไม่ชนกันก็จับคู่กันนะครับ เออไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นะครับมันอยู่อีกหน้าหนึ่งอันนี้เป็นเป็นงวดก่อนนะครับคืองวดนี้นะครับ ขออภัยนะครับก็คืองวดนี้ ชนกันที่หนึ่งกับสองนะครับ ชนกันที่หนึ่งกับสอง อันนี้ที่ ไม่ลืมบวกแปดอ่ะที่ท่านผู้ชมคอมเมนต์เข้ามานะครับซึ่งลุงเนียงก็แก้ให้ตัวที่ได้ก็คือหนึ่งกับสองนะครับมันก็ชนกันที่ หนึ่งกับสองทีแรกอ่ะชนสามตัวเดียวนะครับพอแก้เสร็จ พอแก้ให้มันก็กลายเป็นชนหนึ่งกับสอง สองตัวนะครับสองก็มานะครับ ก็ ออก สอง สามนั่นเองนะครับ นี่มาดูสูตรต่อมาอีกนะครับ บนล่างสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ บนล่างสองตัวมาหนึ่งตัวสูตรนี้ งวดนี้เข้าล่างนะครับหลังจาก ขึ้นบนมาสองงวดนะครับ งวดนี้ลงล่างนะครับเพราะออกข้างล่างออกสอง สามนะครับออกสอง สามก็รอติดตามกันนะครับนี่อีกสูตรหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูสูตรอีกสูตรนะครับเป็นสูตรสุดท้ายนะครับ สูตรนี้ หน่วยสิบบน ชนสองสูตรนะครับเป็นสูตรหน่วยสิบบนนะครับชนสองสูตรไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะครับ ชนกันตัวเดียวคือเลขเก้านะครับชนที่เลขเก้าตัวเดียว อ่ะ นี่นะครับ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับเก้ามา หลักหน่วยนะครับเก้ามาหลักหน่วยนะครับ ก็รอติดตามดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านใดที่ถูกก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับท่านใดที่ไม่ถูกก็ขอแสดงความเสียใจและก็อย่าเพิ่งท้อนะครับก็ติดตามลุงเนียงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจลุงเนียงเพื่อลุงเนียงจะได้หา สูตรและข้อมูลดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับ สำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ